ชกไม่มีมุม ปิดฉากชั้น 14 สู่บทบาทใหม่ของทักษิณ เป็นอันว่าตั้งแต่เวลา 6 โมงเช้าเศษๆของวันที่ 18 กุมภาพันธ์ ห้องผู้ป่วยชั้น 14 ของโรงพยาบาลตำรวจ คงไม่มีใครพูดถึงอีกต่อไปแล้ว เมื่อนายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี เก็บข้าวเก็บของกลับบ้านจันทร์ส่องหล้าเป็นที่เรียบร้อย จากสภาพในการเดินทางออกจากโรงพยาบาล ซึ่งมีอุปกรณ์พยุงคอ พยุงแขน แม้จะโดนโจมตีว่าจัดฉากหรืออะไรก็ตาม แต่เท่าที่เห็นว่าจากนี้ต่อไปคงยังต้องสงบอยู่ในบ้าน ทำนองว่ายังคงต้องไปรักษาตัวอีกต่อไปเป็นระยะ ถ้านายทักษิณเล่นบทเก็บตัวเงียบเชียบ ก็จะไม่มีแรงกระเพื่อมทางการเมืองใดๆ ขณะเดียวกันถ้าย้อนกลับไปเมื่อวันเดินทางกลับถึงไทย 20 สิงหาคม 2566 ได้เห็นหน้าตาโบกไม้โบกมือ แล้วหลังจากนั้นก็เข้าไปรักษาตัวที่ชั้น 14 ก็ไม่มีการปรากฏตัวใดๆ ไม่ปรากฏเป็นข่าว ไม่มีความเห็นทางการเมืองใดๆทั้งสิ้นมาตลอด 6 เดือน แน่นอนว่าเมื่อต้องพักรักษาตัว ก็คงจะเคลื่อนไหวอะไรไม่ได้ จากนี้ไปเมื่อกลับบ้านแล้ว ก็คงไม่เป็นข่าวอีกสักระยะ เพราะยังต้องรักษาตัวอีกต่อไป จนถึงช่วงเวลาหนึ่ง เมื่อเริ่มปรากฏกาย เริ่มมีความเคลื่อนไหว คงเป็นที่จับตา ถ้าเผลอพลั้งมีความเห็นทางการเมือง ต่อจากการบริหารงานของรัฐบาล ก็คงโดนไปขยายความในทันที แต่ถ้าสรุปบทเรียน วางตัวใหม่ วางบทบาทใหม่ให้เหนือชั้น พูดจาถึงปัญหาบ้านเมืองแบบผู้หลักผู้ใหญ่ รวมทั้งอาจจะขยับไปทำงานในอีกระดับหนึ่ง ก็จะลดเงื่อนไขที่จะไปนำสู่การขยายความเพื่อกระทบไปถึงรัฐบาลเพื่อไทยลงไปได้ ขณะที่รัฐบาลเศรษฐาทวีสิน เดินเครื่องทำงาน เปิดประตูประเทศ ปลูกการค้าการลงทุน ตลอด 5-6 เดือนที่ผ่านมา คาดว่าเริ่มมีผลงานงอกเงย ตั้งแต่กลางปีนี้ ปลายปีนี้ จะเริ่มเห็นฟื้นฟูเศรษฐกิจ เป็นเรื่องราว ถ้าไม่มีจุดประเด็นทางการเมือง ตัดแข้งตัดขานายกเศรษฐา ก็น่าจะเดินหน้าในการแก้ปากท้องของประชาชนได้เต็มกำลัง แต่ก็เป็นไปได้มากกว่า คงจะมีการจุดกระแสประเภท เจ้าของพรรคตัวจริงมาแล้วกำลังจะเปลี่ยนนายกให้อุ๊งอิ๊งมาแทน ก็คงจะโหมกันเป็นระยะ อาจจะมีการผลปั่นป่วน ยกเว้น อดีตนายกทักษิณและนายกปัจจุบัน คือเศรษฐารับมือกระแสการป่วนเหล่านี้ได้ดี ไม่ทำให้มีการขยายจนสับสน ก็คงจะช้าไปไม่ยาก บทวิเคราะห์ที่ว่าจะเปลี่ยนนายกแทนเศรษฐา ก็คงจะต้องวิเคราะห์ไปเรื่อยๆ จนกว่าครบ 4 ปี เอาเป็นว่าวันนี้ชั้น 14 ปิดฉากหมดบทบาทในกระแสข่าวแล้ว บ้านจันทร์ส่องหล้าจะโดนจับจ้องแทน โดยเชื่อว่าทักษิณคงสรุปบทบาทเล่นบทใหม่ที่ไม่ทำให้เกิดแรงกระเพื่อมใดๆ วงตาวัน เรียกได้ว่าต้องจับตามองนะคะว่าจะมีกระแสกระเพื่อมหรือเปล่าในทางการเมือง